เมื่อน้ำท่วมน้ำมามันบ่ตาย น้ำนี่
ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องอิแตะ พาซิ่งครับ คลิปนี้ก็มาพักผ่อนหย่อนใจอยู่อ่างเก็บน้ำบ้านเกาะแก้วครับนี่ ก็บ่มีหยังครับ มีแต่ตอครับนี่ ตอไม้รากซากอยู่ครับ ทิวทัศน์โดยรอบก็เห็นฮอยดินเพิ่นขุดอยู่ครับนี่ เพิ่นลอกออกอยู่ แต่ว่ามีแต่ตอไม้ทั้งนั้นเลย
เฮ็ดบ่ทันแล้วน้ำมาก่อนดิ พูดเฮ็ดได้เนี่ย เห็นบ่
อ่างเก็บน้ำบ้านเกาะแก้วครับนี่ มีแต่ตอไม้ครับ ตอไม้โบราณ น้ำก็ลดลงเยอะอยู่ครับ มีอะไรเลย น้ำก็ น้ำบ่หลายครับ น้ำน้อยๆ มีแต่ตอไม้ทั้งนั้นเลยครับนี่ มีแต่ตอไม้ ฟ้ามืดครึ้ม ครับ มันชมอ่างเก็บน้ำครับ อ่างเก็บน้ำเกาะ บ้านเกาะแก้วครับ พอดีได้มาติดตั้งงานกระจกมิเนียมอยู่อนามัยเกาะแก้วครับ ก็เลยแวะมาถ่ายคลิป ว่าแต่จะมีน้ำหลายครับ น้ำก็บ่หลาย มีแต่ตอไม้ครับ โจโดเจเดอยู่เต็มอยู่ครับนี่ มีแต่ตอไม้ ฝั่งนู้นก็จะเป็นหมู่บ้าน มันครึ้มครับ บ่มีแสง อันนี้ก็จะเป็นฝายน้ำล้น ฝายน้ำล้นเกาะแก้ว ครับ ทีมงานมา ทีมงานบ่าวสัญญากับเสี่ยชาย ฟ้าก็มืดครึ้มต่ำ ก็นี่ก็เป็นสะพานมอไซค์ข้ามฝายครับ ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปครับ เที่ยวบ้านฉันเลาะถิ่นวิถีชีวิตชุมชน ครับ อ่างเก็บน้ำ อ่างเกาะแก้วเขาว่า ด้านบนนี่ก็บ่มีหยังครับ แนมไปข้างล่างมีแต่ตอไม้ครับ มีแต่ตอไม้ทั้งนั้นเลย ฮะ
ที่ปลาอยู่เราฟังอยู่บ่ ที่เป็นจุ่มเห็นบ่ ปลาเป็นฝูงเลยเนาะ ปลาขึ้นเป็นฝูงเว้ยเมา เออ
ครับ เขาตกเบ็ด ตีเบ็ดครับ เล่นเบ็ด
นี่ตายเราฟังได้อยู่นะ
โอ้ย มีแต่โขดหินแล้วนี่
พูดเขานอนบ่คุณมี
หือ
พูดเขานอน ปลาขึ้นเจ็ดแปดนี่ นี่ดิ นี่ดิ ตัวหนาก็มี
ตอนนั้นเพิ่นก็แก่เบ็ดครับ รอ
ทางก็ดีๆ อยู่แล้วเรียนลงไปยัง เอ้า ทางดีอยู่ป่ะ
ไผ
นี่ถ้าทางไปยังดีเราเรียนสายเรามีเลย
บ่
เท่าว่านั่น เท่าที่ทหาร
ก็ถือว่าฝายน้ำล้นเขานี่กว้างเนาะ
กว้างเลย
กว้างเลยวะ กว้าง อ่างเก็บน้ำก็จะมีแต่หญ้าแล้วก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับผม โอ้ มีหยังเลย
ตัวเป็นปลาเห็ด เดี๋ยวบอกว่าหาเห็ด เห็นปะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นไหลลงห้วยใหญ่ครับนี่ ป่าเห็ด ป่าดงเห็ดเขา
ยาน ปลามันยานเสี้ยนเลย ปลามันยานเสี้ยนมันหนี <laughs> เสี้ยนลงไปยืนกัดหลัง ปลามันยานมันหนีนะมึง ปลาหลายอยู่นี่
ก็ถือว่าน้ำแห้งจนเนาะ น้ำแบบบ่อยู่เลยแหม
ถ้าผมตามกว่าดิ ก็รอสองเลยดิ
น้ำแบบไม่อยู่เลย ทิวทัศน์ทิวแถว ทางนั้นก็มีหว่านแหอยู่ครับสองคน ในจุดนั้น ก็มีคนมาหว่านแหอยู่ครับ หาปูหาปลาเนาะ จากน้ำมันบกลงไปก็มีหยังนี่ครับ มีแต่ตอครับเนี่ย ตอไม้กับโคนกับดิน เลี้ยงวัว ทุ่งเลี้ยงวัวเนาะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ มีแต่ตอไม้เลย แต่เป็นบ้านผมก็คงจะหาปูหาปลากันอย่างคักแหละครับนี่ บ่ได้หยุดได้ซนได้เซาดอกนี่ หาปูหาปลากันเอิกเตลิกแหละครับ ถ้าเป็นแถวบ้านผมเนาะ นี่ก็เห็นเพิ่นหว่านแหอยู่สองคนครับเนี่ย เพิ่นหว่านแหอยู่สองคน บรรยากาศก็อึมครึม เอ้า ลูกพี่ผมสตาร์ทรถถ่าแล้วครับ จะกลับเข้าไปเฮ็ดงานอีกครับ ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ